สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมจาดองโบะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ อ่าเราไปเริ่มที่กันที่ตู้ใหม่เลยนะครับ ก็จะมีอยู่สองตู้นะครับผม อ่าไปที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตู้แรกก็เป็นตู้ rate up ของเอ่อตัวที่ชื่อว่า อะไรวะ ซานต้าไคเน่นะครับผม ซานต้าไคเน่ก็มีโอกาสได้หกดาวกับห้าดาวนะครับผม ก็จะเป็น rate ตามนี้เลยนะครับ ผมก็จะไม่รีวิวมากนะครับ แล้วก็มาที่อีกตัวหนึ่งก็คือจูเกิร์เลียงนะครับ ก็ จะมี rate แค่ห้าดาวนะครับผมก็ จะมีอยู่สองตู้นะครับ ใครที่สนใจก็มาเปิดกันได้นะครับ ส่วน skill นะครับก็รีวิวสั้นๆนะครับ ซานต้าไคเน่ก็เป็นตัว damage เหมือนเป็น damage เสริมนะครับ ไม่ใช่เป็น damage หลักนะครับ ก็คือเป็น sub damage นะครับผม ส่วน เอ่อ ไอ ตัวขงเบ้งนะครับ หรือจูเกอเหลียงนะครับ ก็เป็นตัว support นะครับ มี warp อมตะนะครับ ก็จบการรีวิว สองตัวนี้แค่เพียงเท่านี้นะครับ มาที่กิจกรรมต่อไปนะครับ ก็จะเป็นพวก login พวกอะไรอย่างนี้นะครับ และนี่ครับเป็นกิจกรรมเด็ดของเราคือกิจกรรมนี้นะครับ ผมซึ่งก็ เป็นการผ่านด่านนะครับ ผมก็จะบอกอ่าเทคนิคการผ่านอันนี้สักอันหนึ่งนะครับผมส่วนอันอื่นก็ทุกคนก็น่าจะทำได้กันนะครับ ผมก็จะไม่บอกเยอะนะครับ โอเคนะครับเอ่อ หาก่อนนะครับ เอ่อ ชึบ แล้วก็ ตัว นี้นะครับผมก็นี่ก็เป็นวิธีการผ่านสามดาวของด่านนี้นะครับผมโอเคจบครับ ไปที่กิจกรรมต่อไปนะครับผมก็ จะเป็นอันนี้นะครับผมก็อันนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม ก็จะรีวิวประมาณว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีด่านสี่ก็มีอ่า ที่น่าสนใจก็อันนี้นะฮะก็ได้อาหารมานะฮะด่านห้าก็ ด่านห้าผมมองว่าที่น่าสนใจจะเป็นสติกเกอร์นะครับ ส่วนด่านหกนะครับด่านหกเอ่อมีอะไรนะฮะตัวเลือกกับดาวนะครับ ถ้าเป็นผมผมก็น่าจะเอาดาวนะครับ เก็บไว้ทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็ ถ้าไอ้เลือกด่านเจ็ดเนี่ยเออผมน่าจะเลือกเป็นตัวนี้นะฮะตัวนี้ผมกะจะปั้นที่สิบดาวเลยนะฮะ ตัวคีย์แมนผมเลยนะ คิดว่าผมน่าจะจบได้สักประมาณด่านเจ็ดนะครับถ้าด่านแปดเอ่อ ต้องเติมต่อเนี่ยเออคิดว่าไม่น่าได้นะฮะ ต้องเติมต่อเพิ่มอีกนะฮะ ถ้าด่านแปดนะผม เลือกยากนะด่านแปดเอาจริง อัน สติกเกอร์ก็น่าสนใจนะครับผม ส่วนไอเซนท่านี่ก็น่าสนใจ อันนี้คือก็สุ่มนะครับ ก็คือมันก็ แล้วแต่ดวงด้วยนะครับ อันนี้ คือถ้าใครอยากวัดดวงก็อันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ไม่อยากวัดดวงนะ ถ้าเป็นผมนะผมจะเอาสติกเกอร์นะครับ ผมจะไม่เอาเอ่อเซนท่านะ เพราะว่าผมยังไงมันก็มีโอกาสเปิดได้ แต่ว่าเราอ่ะจะเอาสติกเกอร์ไปแลกแสงมืดนะครับ หรือว่าไปทำอะไรอย่างอื่นนะครับ เพราะแซนท่าเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นนะฮะ แล้วก็หนันเก้าก็ถ้าเป็นผมผมจะเอาจุดเกิดเหลียงนะฮะ โอเคฮะ แล้วก็ มีอีเวนต์อะไรอีกไหมนะ รีวิวแบบเร็วมากเลยนะก็เอามีแพ็คเติมเงินที่น่าสนใจนะ ดูว่ามีอะไรบ้างนะ ปึ๊บแพชชั่น อันนี้น่าสนใจนะสามเก้าจุดเก้าเก้านะฮะตอนนี้ ได้ เหรียญแฟร์แล้วก็ได้อันนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ อันนี้จัดไปแล้วนะฮะ สามสิบบาทนะ โอเค ไม่มีแล้วนะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติม มีแค่นี้ อ๋อ มีแฟชั่นนะ โอ้โห อันนี้นี่ไม่ได้เลยนะฮะ ไม่จัดไม่ได้นะ นี่นะฮะ ให้ดูกันนะสำหรับคนที่ รักสวยรักงามนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ตัวนี้สิบเต็มสิบไม่หักสักแต้มนะครับผม ดูนะฮะ จะเอาอะไรไปหักนะครับ ขาวขนาดนี้ ผมฟ้าตาฟ้าคือ หักไม่ได้จริงๆนะฮะ ตัวนี้นี่แบบ บอกเลยว่าถ้าไม่กดนี่พลาดนะครับ หมายถึงไม่กด skin นะครับ ไม่ใช่ไม่กดตัว <laughs> skin นี่ต้องกดนะครับ พูดเลยว่า พลาดมานี่ร้องไห้นะ เพราะว่าไม่มีแล้วนะฮะ ไม่มีวนมาขายนะฮะ ยกเว้นแบบอนาคตนะฮะ ซึ่งก็นานมากเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวขอ approve ก่อน โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมที่เข้ามานะครับ ก็รีวิวกันสั้นๆ หวังว่าจะได้รับสาระประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ